นี่ไก่นี่กุ๊กกุ๊กนี่
คุกคุกไก่อะ
แม่ไก่เนี่ย แม่ไก่มันบ่จิกบ่
นี่ก็เนาะ
โอ้ยแล้วไปไก่ร้านดิล่ะ
ตายแล้วตัวนี้
โอ้หอมไม่เห็นเคยเห็นไก่ โอ้ยลูกเจี๊ยบ ถือไหมลูก ถือไหมตัวหนึ่งอ่ะ ถือไหม ถือไหมลูกเจี๊ยบตัวหนึ่ง โอ้ยเอาวางลง จับ
ตาย
โอ้กลัวไหม นั่น
ไหนจิ๊บจิ๊บ นี่นะ
โอ้ยมันจะตก
ปากไม่ถึงยังนะ
มาพี่มาพี่ลูก ขี่ดินบ่
มาดูจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ อุ้ยยายายา
อ่ะถือดิล่ะ
หืม
อ่ะถือดิล่ะ ประกาศยิบประกาศถือ
ว่าเฮ็ดสิเขารอมัน
ให้พ่อตาให้ตาให้ตา ให้ตา
เออ
โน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  นู่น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 
ฟังเบิร์ดโทรศัพท์กู